ใครที่กำลังมองหารถ PV ไว้ใช้งานในครอบครัวนะครับ ผมแนะนำคันนี้ดูแลศูนย์ตลอดเครื่องยนต์สมบูรณ์สุดๆ ปี 2013 มาพร้อมกับออโต้โฟวิวฝากระโปรงหน้ามีจมูกเรียบร้อยแล้ว เป็นเครื่องยนต์ตัวใหม่ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์มีตัดหมอกมาให้คู่หนึ่ง กระจกมองหมามองแมวมาพร้อมล้อแม็กเดิมโรงงานยางมิชลิน กระจกมองข้างมีไฟเลี้ยวกันสาด4บาน บันไดขึ้นลงซ้ายขวา rack หลังคาระบบห้ามเบรกได้มาดิคู่หน้าข้างหลังเป็น drum ฝาท้ายอยู่ครบ สปอยเลอร์หลังพระเบรกด้วย3ปัดฝนหลังมีกล้องมองหลังบินให้ด้วยนะครับ ช่วงล่างจัดเต็มมาเรียบร้อยแล้วเป็นโช้ค Profender หน้าหลังปรับ 8 มาพร้อมกับกันโคลง AC Twin Arm ส่วนภายในคันนี้เลขไมล์ได้มา 197,000 กิโลพวงมาลัยเป็นแบบ multifunction entertainment cruise control จัดเต็มมาให้กระจกมองข้าง ปรับพับไฟฟ้าในตัวคอนโซลเนียนๆไร้ริ้วรอยแอร์แบ็กด้านหน้าได้มาคู่หนึ่งวิทยุบินเดิมจากโรงงาน มีระบบ navigator ด้วยแอร์ดิจิตอลดีเซลเลตให้ด้วย 1 ช่อง USB AUX จัดเต็มมาให้ระบบเกียร์ออโต้แบบ 5 สปีดมาพร้อมกับเกียร์ 4 wheel เบาะคู่หน้าสมบูรณ์ไม่มีฉีกไม่มีขาดแถว 2 แถว 3 พร้อมใช้งานสุดๆและที่สำคัญแถว 3 สามารถปรับพับขนสัมภาระได้กว้างขวางแบบนี้นี่ห้องเครื่องนะครับ คันนี้อย่างเนียนเลยมอกเพจเดิม LR อยู่ครบคันมีตัวเลข มาพร้อมกับปั๊มเบรก ABS เครื่องแห้งๆ แบบนี้อุปกรณ์ส่วนควบทุกอย่างที่เป็นพลาสติก พร้อมใช้งานสุดดูแลศูนย์ตลอดด้วยนะผ่อน 11,600 ตลอดอายุสัญญา 6 ปี นี่น้ำยาแอร์นะครับ 539,000